วัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักนะคะของ ชาวราศีพิจิกนะคะ หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีพิจิกนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน 2563 นะคะสำหรับความรักของคนโสดนะคะนะ โอเค แม่หมอขอบคุณชาวราศีพิจิกนะคะ ที่ให้การสนับสนุน support มาตลอดเวลานะคะนะขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามนะคะ นะขอบคุณมากๆจริงๆ การพยากรณ์เป็นวงกว้างนะคะนะไม่ได้เฉพาะเจาะจงไปที่ใครเป็นพิเศษดังนั้นจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ หรือไม่ตรงกับใครเลยนะคะ ขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิงนะคะ อย่าเก็บไปเครียดหรือจริงจังอะไรมากมายนะคะ นะขอดูพลังงานของ ชาวราศีพิจิกคนโสดนิดหนึ่งนะที่ผ่านมาเจออะไรมาบ้างเป็นไงบ้างนะคะ9เหรียญนะคะ โสดแบบมีความสุขดีกว่านะคะนะ Play safe เรา นะคะดูแลตัวเองดีกว่านะ Strength นะคะ มีเรื่องยุ่งยากเกี่ยวกับงานการ พอสมควรนะคะนะหรือ มันมีปัญหาหลายหลายเรื่องที่คุณจะต้องจัดการอยู่นะคะนะแล้วก็ Strength เองบางคนอาจจะไปเกี่ยวข้องกับชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ได้ด้วยนะคะThe Tower บางคนเองอาจจะเพิ่งเลิกลากันมาด้วยนะคะนะ อาจจะเพิ่งมีการเทกันเกิดขึ้นนะคะ The Tower นะคะเพิ่งจะมาอยู่ในโหมดโสดกระทันหันนะคะโสดแบบไม่ได้ตั้งใจนะคะ The Tower เกิดขึ้นนะคะ บางคนที่แอบชอบอยู่ก็มีแนวโน้มนะคะว่าเหมือนเราอาจจะมีเรื่องราวไม่พอใจเกี่ยวกับคนที่เราไปแอบชอบนะคะ The Sun นะไม่เป็นไรพระอาทิตย์ขึ้นมาใหม่ แอบชอบต่อก็ได้นะคะ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะนะ ราศีพิจิกเองค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะนะ ยิ่งโสดยิ่งอาจจะยิ่งมีชื่อเสียงยิ่ง popular ยิ่งดูหน้าตาดีมีแต่คนเข้ามาหานะคะ บางคนก็ช่วงนี้ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะ มีความรู้สึกว่าอยู่คนเดียวเฟี้ยวกว่าเยอะนะคะ ในตัว The Sun เองนะคะ ได้เป็น The Hermit นะ ในตัว The Sun เองบางคนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็ The Hermit บางคนเกี่ยวข้องกับชาวราศีกันลัคนากันนะคะ The Hermit เองนะคะ เป็นช่วงไทม์ไลน์ที่คุณอยู่เงียบๆดีกว่านะคะ ศึกษาเรื่องตำราความรู้หรือเราอาจจะทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมานะคะ ว่ามันผิดพลาดอะไร มันเป็นอะไรยังไงนะคะ บางคนอาจจะปฏิบัติธรรม นะคะ นั่งสมาธินะคะ ก็ไม่ได้แย่นะคะนะ แล้วก็ Queen of Wands นะคะ สนใจเรื่องงานมากเป็นพิเศษนะคะนะ งานการยังต้องทำสังคมยังต้องเจอนะคะ นะ แล้วก็ได้เป็น7ถ้วย แต่ก็ไม่วายนะ แอบคิดฟุ้งซ่านอยู่เหมือนกันนะเนี่ย บางคนเองพิจิกอาจจะคุยหลายคนนะ อาจจะมีตัวเลือกอยู่นะคะ คุยไปหวานๆนะคะ ตามภาษาคนหน้าตาดีนะคะนะ คุยไป นะคะ เราก็ได้เป็น7เหรียญนะคะ แต่บางคนแอบชอบนี่สินะ ไปแอบชอบใครอยู่ก็ยังคุยอยู่นะคะ ยังรอดูปฏิกิริยาอยู่ว่าเขาจะอะไรยังไง บางทีอาจจะเป็นเพื่อนเพื่อนในวงเรานั่นแหละนะคะ เพื่อนๆเรานั่นแหละที่เราคุยเลี้ยงความสัมพันธ์ไว้อยู่นะคะ โอเค ทีนี้ มาที่คนที่โสดไม่มีใครอยู่ในใจนะคะ ไม่มีใครแอบชอบอยู่ในใจเลยนะคะ มาดูนิดหนึ่งนะว่ามิถุนายนนี้นะคะ จะมีคนมาทำให้หัวใจคุณสั่นไหวได้ไหมคะ นะคะ มาดูสิ โอ้ Queen of Cups ไม่เหลือ <laughs> น่าจะมีคนมาทำให้คุณหวั่นไหวพอสมควรนะคะ แล้วก็9ถ้วยนะ คุณจะไปหลงไหลได้ปลื้มคนที่เขาแบบ friendly เกินเหตุอะคนที่มีแต่แบบมีคนชอบเยอะๆอะคนที่คือเขาไม่ได้มาล่อลวงอะไรใดๆคุณทั้งสิ้นนะ แต่คุณไป ตกกับดักเสน่ห์ของเขาเองอะนะคะ อาจจะเจอกันจากงานเลี้ยงหรือวงสังคมอะไรบางอย่างนะคะนะ เราก็ได้เป็น Page of Wands เขาอาจจะเด็กกว่าได้ด้วยนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ อาจจะเจอกันหรืออาจจะไล่เลี่ยอายุไล่เลี่ยกับพวกคุณนั่นแหละ ถ้าพวกคุณอายุยังน้อยอยู่นะคะ อาจจะเจอกันจากการติดต่อสื่อสารพูดคุยนะคะ หรือการเริ่มต้นไปทำงานในที่ใหม่ๆ หรือเขามาเริ่มต้นทำงานในที่ใหม่ๆที่คุณทำนะคะ หรือในการศึกษาเล่าเรียนอะไรบางที่นะคะ รวมถึงการเดินทางได้ด้วยนะคะ พิจิก เตรียมตัวนะจ๊ะ นะใครที่ใจแข็งๆที่ไม่เปิดใจให้ใครเลยนะคะ ก็เตรียมตัวเตรียมใจนะจ๊ะ ทีนี้มาดูนิดหนึ่งนะคะว่า พิจิกที่ไม่มีใครในใจเลยนะคะ เรื่องราวของหัวใจของคุณนะคะ เรื่องราวความรักของคุณนะคะ ในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ8เหรียญนะคะ ขอทำงานดีกว่า ถ้าทำงานแล้วได้เงินเลยนะ The Hermit เกิดขึ้นนะคะ ถ้ามีคนมาข้องเกี่ยวกับคุณเขาอาจจะเป็นชาวราศีกันลัคนากันนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่านะคะ คนที่ดูคร่ำหวอดเกี่ยวกับการศึกษานะคะ หรืออาจจะเป็นทางการแพทย์ได้ด้วยนะคะ หรืออาจจะเป็นสายที่ชอบปฏิบัติธรรมแนวๆนี้นะคะ The Hermit มันก็จะเงียบๆหน่อยนะคะนะ คนที่คุณไปดิวด้วยนะคะ เราก็ได้เป็น3เหรียญคุณอาจจะได้พบเจอหรือได้รู้จักใครนะคะนะ จากโลกออนไลน์ได้ด้วย หรืออะไรที่มันเป็นพื้นฐานนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของธุรกิจการงานนะคะ 3เหรียญมันยังเป็นเรื่องผลประโยชน์ ยังเป็นเรื่องหน้าตาทางสังคมอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ แต่ก็ มีแนวโน้มว่าจะได้คุยกับใครเพิ่มเติมนะคะนะแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ลงลึกอะไรมากมายขนาดนั้นนะคะแล้วก็สี่เหรียญเกิดขึ้นนะคะดูเหมือนว่าคุณอาจจะไม่ได้เปิดใจให้ใครง่ายๆนะคะนะช่วงนี้แบบ ถนอมเนื้อถนอมตัวมากเป็นพิเศษแล้วก็อาจจะมีโหมดเกี่ยวกับเรื่องการอยากจะหาเงินหาทองมากกว่านะคะนะในตัวสี่เหรียญเอง ค่อนข้างที่จะแงะใจยากอยู่พอสมควรนะคะรวมไปถึงคนที่เข้ามาเองนะคะช่วงนี้ก็คือเขาอาจจะไม่ได้ที่จะลุกแบบออกหน้าออกตาว่าจะต้องเข้ามาจีบเราเลยอะไรประมาณนี้นะคะนะ ไทม์ไลน์แบบนั้นทีนี้ขอคำแนะนำจากแองเจิลให้กับชาวราศีพิจิกนะคะที่ไม่มีใครในใจเลยนะคะเดือนนี้ว่ายังไง ได้เป็นนะคะ Romantic Feeling นะคะขอให้แสดงความ รู้สึกดีๆเนาะความรักความโรแมนติกอะไรบางอย่างที่ออกไปนะคะให้คนที่เรารู้สึกว่าสนใจนะคะหรือบางทีอาจจะไม่มีใครที่เราสนใจหรอกนะคะแต่เราก็เหมือนดูแลตัวเองเนาะแต่งเนื้อแต่งตัวหรือสร้างบรรยากาศอะไรที่แบบมันเป็นความอ่อนโยนเป็นลักษณะของความพร้อมที่จะเปิดรับใครความพร้อมที่จะมีคู่รักหรือมีความรักอะไรประมาณนี้นะคะนะก็จะเป็นเสน่ห์ดึงดูดนะคะให้มีคนเข้ามานะคะแล้วก็ religion factor นะคะบางทีเรื่องราวความรักความสัมพันธ์อาจจะ มีความแตกต่างในเรื่องราวของศาสนาความเชื่ออะไรบางอย่างนะคะรวมไปถึงขนบธรรมเนียมประเพณีแล้วก็ศาสนา แล้วก็ภาษาสินะเข้ามาเกี่ยวข้องบางทีคนที่เข้ามาอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะคะที่อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณนะคะหรือบางทีในเรื่องของความเชื่อความศรัทธาบางอย่างอาจจะแตกต่างกันเนาะ นะคะแล้วก็ได้เป็น express your love นะคะก็ขอให้คุณแสดงความรักหรือความรู้สึกดีๆอะไรบางอย่างออกไปนะถ้าคุณเจอใครที่คุณรู้สึกว่าชอบนะคะอย่ามัวแต่นิ่งเฉยนะอมพนำอะไรประมาณนี้บางทีเขาอาจจะเดาใจไม่ถูกนะจ๊ะคือถ้าเขาว่างเราก็โอเคไง <laughs> นะคะเราก็จะได้สานต่อกันได้ไงนะ แอบชอบแอบเก็บนะคะ แม่หมอคอแห้งต้องขออภัยนะคะ เพื่อนและครอบครัวจะช่วยแนะนำคุณได้นะคะ อาจจะมีเพื่อนหรือเปล่าเพื่อนและครอบครัวอาจจะแนะนำให้คุณรู้จักกับใครหรือเปล่านะคะนะ แล้วก็อยู่กับปัจจุบันสร้างคุณค่าให้กับตัวเองนะคะโอเค ทีนี้เปลี่ยนโหมดมาที่คน ชาวราศีพิจิกที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจนะคะมาดูนิดนึงเนาะ ที่ผ่านมาเองนะคะนะระหว่างคุณกับเขานะคะคนที่คุณไปแอบชอบนะคะนะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้าง อัศวินดาบบางคนเกี่ยวข้องกับชาวธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุมนะคะนะ อาจจะมีการแบบนิ่งเฉยนะวางท่าใส่กัน แต่จริงๆเราก็ไม่ได้อยากจะเสียใครไปหรอก <laughs> นะคะ แต่บางทีทำเหมือนแบบ ไม่แคร์อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ น่าจะมีการเทหรือมีการทำเรื่องราวให้เสียความรู้สึกกันแล้วนะคะ แล้วก็ คุณอาจจะอยากถอยออกมาจากคนคนนี้แล้วนะคะ พยายามตัดใจแล้วนะ แต่ตัดใจไม่ได้นะคะ ความรู้สึกมันวนเวียนอะ คิดแต่เรื่องเดิมๆ คิดแต่ถึงคนเดิมๆนะคะ บางทีคุณอาจจะไปเกี่ยวข้องกับชาวราศีมีน ลัคนามีนนะคะ ในตัว The Moon เองนะคะ มันวนลูปเนาะ นะคะ เวลาเราแบบบางทีเหมือนแบบเราตัดใจแล้วอะ บางทีเราก็ทำใจแข็งนะว่าจะตัดใจแล้วไม่เอาแล้วคนนี้นะคะ แต่แล้วเราก็รู้สึกว่าขาดเขาไม่ได้อะ แอบคิดถึงหน่อยได้ไหมนะ ถึงเขาจะทำให้เราเสียความรู้สึกนะคะ ก็วนอยู่ในหนองน้ำบึงน้ำเดิมๆอยู่เนี่ยนะคะนะ เกิดความหวั่นไหวขึ้นอยู่ตลอดเวลานะคะ 10 เหรียญนะคะ ช่วงนี้ใครบางคนอาจจะไปสนใจเรื่องการหาเงินหาทองธุรกิจ มากเป็นพิเศษ บางคนอาจจะจับเรื่องธุรกิจภายในบ้านก็ได้ในครัวเรือนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในตัวของ10เหรียญที่เกิดขึ้นนะคะ บางทีฝั่งนู้นเขาอาจจะทำธุรกิจอะไรเพิ่มเติมขึ้นนะ ในช่วงของโควิดนะคะ อาจจะไปง่วนอยู่กับเรื่องราวภายในบ้านหรือธุรกิจภายในบ้านก็ได้นะคะ 10เหรียญ 7เหรียญเองนะคะ ยังรอดูอยู่ คุณยังเฝ้ารอดูอยู่นะคะว่า เขาจะกลับมาไหม หรือความสัมพันธ์นี้มันจะสามารถพัฒนาไปได้ไหมนะคะ ก็ยัง เลี้ยงไว้อยู่อะ The World นะคะนะ ยังอยู่ในโลกของแต่ละฝ่ายอยู่บางทีเราอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติต่างภาษานะคะ หรือเป็นคนที่เรารู้จักอยู่แล้วเป็นสังคมที่เปิดกว้างนะคะนะแล้วก็หลายๆเรื่องนะคะ มันอยู่ที่การตัดสินใจของเรานะคะ ว่าเลือกที่จะอะไรยังไง บางทีเราก็ยังไม่กล้านะคะ เพราะเราผ่านเรื่องราวมากมายมาเหลือเกินในชีวิตนะ เราค่อนข้างมีวัคซีนหรือมีภูมิคุ้มกันอะไรบางอย่างที่ ค่อนข้างที่จะดีนะคะก็คือเรื่องราวของประสบการณ์ชีวิตนี่แหละนะคะ เป็นตัวที่ทำให้เราเกิดปัญญาเกิดความคิดเกิด เรื่องราวที่โปรเทคเราไว้ได้นะคะ ในตัว The World เองนะคะ Wheel of Fortune มันเป็นโชคชะตากรรมอ่ะ มันเป็นโชคชะตากงล้อชะตา มันพัดพาให้พวกคุณมาเจอกัน แล้วก็ได้เรียนรู้กันถึงไทม์ไลน์เหล่านี้นะคะ ต่อให้ว่ามันจะไม่ได้มีความสุขหรืออะไรใดๆก็ตามนะ แต่ว่าทุกอย่างมันก็มีทั้งทุกข์และสุขนะคะ ไม่ได้มีใครที่จะสุขอยู่ตลอดเวลานะคะ ถ้าสุขอยู่ตลอดเวลา ก็ต้องไปเป็นทุเรียนกวนแล้วนะ <laughs> ไม่เกี่ยวใช่ไหมนะคะ กงล้อชะตาพวกคุณนะ ก็ยังสามารถที่จะเรียนรู้กันได้ แล้วก็เติบโตกันได้ พวกคุณอาจจะเป็นคนไกลแหละ คนต่างชาติต่างประเทศรักออนไลน์นะคะ นะ แล้วก็ King of Pentacles นะคะ นะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินนะคะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดิน มังกรพฤษภกันนะคะ หรือ The Wheel เนี่ย ก็อาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ เราก็อาจจะดูนิ่งๆหน่อยนะคะ เพราะว่า ไม่ใครก็ใครนะคะ อาจจะไปสนใจเรื่องทำธุรกิจส่วนตัวอยู่นะคะ ไปให้ค่าเกี่ยวกับเรื่องเงินทองอยู่นะคะนะเป็นช่วงที่ขยันขันแข็งพอสมควรนะคะ โอเคอ่ะทีนี้เดี๋ยวมาต่อนะคะว่าตอนนี้นะคะ คุณมีความรู้สึกนึกคิดกับคนของคุณว่าอย่างไรบ้างนะ คนที่คุณแอบชอบนะคะ ความรู้สึกของคุณนะคะ9เหรียญนะคะ อัศวินคทา Strength นะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู หรือบางทีอาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ได้ด้วยนะคะ มันห่างไกลอะความรู้สึกของเราที่มีนะคะ เหมือนแยกกันอยู่ เหมือนแบบ ยังพัฒนาอะไรไม่ได้ แต่ว่าเราก็มีความสุขในแบบของเรานะคะนะอยากจะไปหาเขา อยากจะไปพูดคุยนะคะ อยากจะไปพบเจอนะคะนะคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาเดินทางบ่อย หรือเขาไม่ได้มาพบเจออะไรกับคุณนะคะ แต่คุณอาจจะรู้สึกว่าคือคุณอยากจะไปหาเขา อยากจะเดินทางไปคุยอะไรกับเขานะคะ แล้วก็สเตนนะ อยากควบคุมเขาด้วยแหละนะคะ อยากใกล้ชิดนะ อยากคลอเคลียร์กับเขาพอสมควรนะคะ อยากอยู่ใกล้ๆนะคะ อยากจะควบคุมนะ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะยากนะ เขาแบบ มีเสน่ห์มีแต่คนเข้าหาเขาเยอะนะคะนะ ก็ยังทำอะไรไม่ค่อยได้เนาะในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เองมันอาจจะยังดูยุ่งยากอยู่นะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะว่าฝั่งนู้นนะคะ ช่วงนี้ไทม์ไลน์ชีวิตเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ชีวิตของคนฝั่งนั้นนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง King of Swords นะคะนะ King of Swords เขามีเรื่องราวที่ต้องจัดการนะ บางทีคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุลมเนาะ เมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็ช่วงนี้สี่ถ้วยเขาอาจจะ ดูขี้เบื่อขี้บ่นมากเป็นพิเศษนะคะ ช่วงนี้ดูเหมือนว่าไม่ค่อยพอใจอะไรในชีวิตเลยนะคะนะเป็นอะไรที่มันค่อนข้างที่จะแย่นะคะนะ เหมือนแบบ ไม่สนใจอะไรเลย มองไม่เห็นจุดดี มองไม่เห็นอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะหนึ่งคทานะคะ เขาอาจจะได้เริ่มต้นงานใหม่ หรืออาจจะมีโอกาสใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องการงานเข้ามาเกิดขึ้นนะคะ หรือมีการพูดคุยติดต่อสื่อสารอะไรกับใครบางคนนะคะนะเป็นการเริ่มต้นนะคะนะหรืออาจจะเป็นช่วงที่เขาเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรใหม่ๆ หรือได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะ ในตัวของหนึ่งคทาที่เกิดขึ้นแล้วก็ได้เป็นเดอะสตาร์บางคนเกี่ยวข้องกับชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะเขามีความหวังอะไรบางอย่างนะคะ ช่วงนี้ถ้าเกิดความรักถ้าเกิดเขาโสดอยู่นะคะนะอาจจะเป็นช่วงที่เขาเยียวยาจิตใจอะไรบางอย่าง แล้วเขาก็มีความหวังนะคะ บางทีเขาอาจจะแอบชอบใครอยู่ในใจนะคะ รอแค่จังหวะเวลานะคะ ในตัว The Star เองนะคะ ช่วงนี้เขาอาจจะโดดเด่นมากเป็นพิเศษนะคะ อาจจะมีชื่อเสียงทางสังคมหรือหน้าตาดี ค่อนข้างที่จะดึงดูดพอสมควรนะคะ ในตัว The Star นะคะ ถ้าในเรื่องของการงานหรือทางธุรกิจอะไรบางอย่างนะคะ ในสิ่งที่เขาจะทำเขาอาจจะ มีเป้าหมายที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะแล้วก็รอแค่จังหวะเวลาในการที่จะพุ่งไปทำสิ่งเหล่านั้นให้สำเร็จนะคะเป็นช่วงจังหวะที่เขาอาจจะเริ่มเก็บเกี่ยวเรื่องประสบการณ์หรือไม่ก็ความรู้อะไรบางอย่างที่เข้ามาหาตัวเขานะคะในตัว The Star เองบางทีช่วงนี้เขาอาจจะง่วนอยู่กับการแต่งบ้านแต่งช่องหรือที่ทางบรรยากาศหรือเป็นช่วงที่เขาพักเบรก ไปในรีสอร์ทหรือไปบ้านพักอะไรที่ค่อนข้างที่จะดูดีเนาะนะคะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูความรู้สึกที่เขามีกับคุณดีกว่านะคะว่า ตอนนี้เขามีความรู้สึกกับคุณว่าอย่างไรนะเขาความรู้สึกนึกคิดที่เขามีกับคุณนะคะ บ่อยมากเลยใบนี้ <laughs> King of Swords นะ เมื่อกี้เขา King of Swords นะThe Lover The Lover <laughs> Queen of Wands นะ เขาก็ว่าคุณดุนะถ้าว่าไปแล้วนะหรือแม้กระทั่งตัวเขาอะบางที ต่างฝ่ายต่างอาจจะอยากได้ความชัดเจนอะไรบางอย่างหรือบางทีอาจจะทำตัวแบบโอ๊ยมีเหตุผลจ๋าอะไรเงี้ยพอคุยกันก็อาจจะเหมือนทะเลาะดูตึงๆดูไม่ค่อยแยแสความรู้สึกนะแต่จริงๆแล้วถามว่าขาดกันได้ไหมก็ไม่ได้นะจ๊ะมันอาจจะเป็นการแสดงออกที่แบบ งั้นงี้แต่ว่าจริงๆแล้วลึกๆแล้วแบบเฮ้ยเธออย่าไปนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย นะคะนะแล้วก็ได้เป็น The Lover นะคะก็ค่อนข้างที่จะ หลงไหลได้ปลื้มเราแหละนะมันยังมีมวลพลังแห่งความรู้สึกดีๆนะความรักอะไรบางอย่างนะคะที่เกิดขึ้นนะคะเขาอาจจะดูว่าคุณเป็นคนแบบ friendly หรือเป็นคนที่ดึงดูดอาจจะหน้าตาดีด้วยนะคะในตัว The Lover เองนะคะนะ แล้วก็ Queen of Wands เขามองว่าคุณเป็นคนเก่งนะทำงานเก่งสังคมดีอะไรประมาณนี้นะดูดีมากนะคะในสายตาเขาประหนึ่งเป็นนางพญาว่างั้นเลยนะคะนะในตัวของ King of Swords บางทีที่เขารู้สึกกับเราบางทีเขาก็อาจจะเก๊กหน้าดุไปงั้นงี้หรือเปล่านะคะหรือบางทีคุณอาจจะไปเก๊กหน้าดุอะไรกับเขามากไปหรือเปล่านะคะนะ อ่ะทีนี้นะคะเดี๋ยวมาดูนิดหนึ่งนะคะว่าเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในเดือนนี้นะคะจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะขอดูนิดหนึ่งเนาะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกกับคนที่แอบชอบนะคะในเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นไปอย่างไรบ้างนะคะ เก้าคทานะคะ อยากจะร้องเพลงจังแต่นึกไม่ออกนะ <laughs> เก้าคทา นึกออกแต่เพลงของแม่สิตาอย่างเดียวนะ <laughs> เก้าถ้วยจ้า สามดาบ ไม่ใช่เอ้ยไม่สิ เก้าดาบ เก้าดาบ น่ากลัวจังเลยอ่ะทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ หนึ่งเหรียญโอเค ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคุณก็รู้สึกว่าเจ็บซ้ำเจ็บซากเหลือเกินกับคนคนนี้นะคะอยากจะถอยอยากจะเดินหนีไปนะคะ อยากจะไปที่อื่นอยากจะออกไปไม่อยากรักละไม่อยากชอบละคนคนนี้หลายรอบแล้ว นะคะหลายรอบแล้วแต่ว่า ก็คนมันรักอะนะ <laughs> นะก็คนมันรักคนมันหลงนะคะก็เลยยังรู้สึกว่าถอยออกไปไม่ได้นะเจ็บแค่ไหนก็ยังยืนอยู่ตรงนี้นะคะรอให้เขามาสนใจเรานะคะในตัวของเก้าคทาเองฝั่งโน้นเป็นไง เก้าถ้วยลันลันลานะคะสบายใจเฉิบนะคะแล้วก็ มีความสุขอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นกับเขามากกว่านะคะแล้วก็มีคนน่ะเข้ามาหาเขาเยอะนะคะแล้วเขาก็สนใจในสังคมสนใจในคนมากหน้าหลายตาเยอะแยะมากมายนะคะไม่ได้แยแสความรู้สึกคุณเลยนะพิจิกเอ้ย นะคะแล้วก็เป็นเก้าดาบนะคะความรักความรู้สึกระหว่างคุณกับเขาเดือนนี้มันก็ยังพังๆอยู่นะคะอาจจะมีเรื่องให้เราเก็บมาคิดมากนะคะมันยังเป็นเรื่องความเครียดความกังวลอะไรบางอย่างนะคะในสถานการณ์เหล่านี้บางทีมันไม่ได้เป็นแค่เราสองคนนะคะบางทีมันอาจจะมีปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะที่ทำให้มันยังเครียดหรือทำให้ความรักความสัมพันธ์มันยังไม่สดชื่นเหมือนเดิมหรือมันยังเป็นไปไม่ได้นะคะนะเพราะว่าเรื่องปัญหาของเศรษฐกิจโรคภัยการงานการเงินนะคะ เลยลักษณะว่าทำอะไรไม่ได้นะคะนะก็เลยต้องเหมือนยังนิ่งๆยังเจ็บปวดกับเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวเดิมๆที่เป็นเหมือนที่ผ่านมานะคะนะตอนนี้ก็เหมือนแบบว่าต่างฝ่ายต่างใช้ชีวิตอ่ะเขาก็อาจจะใช้ชีวิตในโหมดของเขาโดยที่เขาอาจจะไม่ได้สนใจเราเลยนะคะนะแต่กลายเป็นว่าเราอ่ะไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องราวของเขาอยู่นะคะก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งเขาไม่ได้รับรู้ว่าเรารู้สึกอะไรมากมายขนาดนั้นนะคะแต่ก็เป็นหนึ่งเหรียญนะคะแต่ก็ มันก็จะเหมือน ตีกลับมาเป็นเรื่องราวของความรู้สึกดีๆที่มั่นคงที่อยู่ในใจเราอยู่เสมอนะคะนะก็ไม่เป็นไรนะคะนะก็สู้ๆนะคะเดือนนี้มันอาจจะยังไม่ได้สมหวังแหละนะแต่ก็ไม่ได้แย่นะแม่หมอก็ดูแล้วคุณก็ไม่ได้ตัดใจจากคนนี้ง่ายๆนะคะทีนี้นะคะขอ ความรู้สึก ระหว่างคุณกับเขานะคะในเดือนนี้นะคะที่จะส่งผ่านถึงกันนะคะว่าในระหว่างไทม์ไลน์นี้ที่เกิดขึ้นคุณจะมีความรู้สึกนึกคิดหรือมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะที่มีต่อเขานะคะ The Tower ไปโกรธอะไรเขาว่าตัวเอง <laughs> นะคุณแบบจะรู้สึกโกรธหรือโมโหอะไรกับเขานะคะอาจจะทะเลาะได้ด้วยนะคะ The Tower เกิดขึ้นนะคะนะรู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว ส้มหยุดก็ไม่หยุดแล้วเนาะ แล้วก็ได้เป็น Queen of Pentacle นะคะ แต่เราก็กลับมานิ่งๆเหมือนเดิมนะคะนะ มันอาจจะเป็นความรู้สึกไม่ไหว แต่ก็พิจิกอะนะคะ ลุกขึ้นมายืนใหม่ได้นะคะ รู้งานรู้การ รู้เรื่องรู้ราวนะว่าช่วงจังหวะนี้ต้องทำอะไรนะคะ แล้วก็อัศวินเหรียญนะคะ ฉันก็ไม่เป็นไร ฉันก็จะนิ่งๆดูเธอนี้แหละนะคะนะ เขาอาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันนะคะนะ ไม่เป็นไร ต่อให้ความรักมันยังไม่ก้าวหน้าอะไร ฉันก็ จะยืนดูเธออยู่ห่างๆอย่างนี้แหละนะคะนะ เราก็ได้เป็นสี่เหรียญนะคะ มีแต่เรื่องเงินทั้งนั้นเนาะ ช่วงนี้เราก็อาจจะโฟกัสเรื่องเงินมากเป็นพิเศษด้วยนะคะ รวมไปถึงคนคนนี้เราก็ยังไม่ได้ปล่อยออกจากความรู้สึกของเราหรอกนะคะ ถึงมันจะ เฮ้ย หายไปไหนอ่ะ ไม่เจอเลยนะ The Tower นะ บางทีเราอาจจะรู้สึกใจร้อน ร้อนใจนะ โกรธเกรี้ยว อยากเจอ ทำไมไม่ติดต่อมาเลย อะไรเงี้ย มันแบบความรู้สึกมันอาจจะปะทุแบบประมาณนี้นะคะนะ คร่าวๆนะคะนะ แต่เราก็ไม่ปล่อยเขาออกไปจากใจหรอก อ่ะ มาดูฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนู้นเขาจะในไทม์ไลน์มิถุนายนนี้นะ เขาจะมีความรู้สึกนึกคิดอะไรยังไงกับคุณนะคะ King of Wands นะคะนะ เขาบอกว่า <laughs> ช่วงนี้สนใจเรื่องงานมากกว่านะจ๊ะนะ เชื่อพี่เดี๋ยวดีเองนี่ <laughs> หนึ่งถ้วย เฮ้ย แอบคิดถึงนะเนี่ยนะคะ มีความรู้สึกดีๆที่เกิดขึ้นน่ะกับเราน่ะนะคะ Page of Cups อ้าว พิจิก เฮ้ นางก็จะแบบอยู่ดีๆแบบเฮ้ยนึกถึงเราขึ้นมานะแล้วก็ อาจจะแบบว่ารู้สึกว่าคุณแบบเฮ้ยหน้าเด็กน่ารักอะไรประมาณนี้รู้แบบรู้สึกแบบดีๆอ่ะที่เกิดขึ้นน่ะ ยังไงต่อจ๊ะ สองเหรียญนะจ๊ะแต่ช่วงนี้ก็ ยังเอาแน่เอานอนกับเรื่องราวของเขาไม่ค่อยได้นะเขาก็ยังไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันช่วงนี้เขาอาจจะต้องทำหลายสิ่งเนาะนะคะถ้าเกิดเขาไม่ได้มีใครนะคะก็อาจจะหมายถึงว่าเขาอาจจะสนใจเรื่องเงินก่อนนะคะหมุนเงินก่อนนะคะในสภาพเศรษฐกิจแบบนี้นะจ๊ะพิจิกขอคำแนะนำจาก นางฟ้านะคะให้พิจิกนิดหนึ่งนะคะ New Love นะคะ อาจจะมีความรักใหม่ๆเข้ามานะพิจิกบางทีอะนะ คุณอาจจะ ต้องได้เปิดใจกับใครบางคนที่อาจจะไม่ใช่เขาคนนี้นะคะหรือบางทีเขาคนนี้อาจจะพัฒนาเป็นความรักครั้งใหม่ได้นี่ นะคะนะ ถ้าไม่ใช่เขาก็จะเป็นคนใหม่นะจ๊ะที่รักที่จะเข้ามาขายขนมจีบให้คุณนะคะถ้ายังไงก็ไปเซเว่น <laughs> ไม่มีแล้วใช่ไหม หิวอ่ะ <laughs> engagement นะคะนะสำหรับเขาคนนี้นะคะ หรือใครบางคนที่จะเข้ามาใหม่นะคะ คุณอาจจะสามารถที่จะพัฒนาเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ไปถึงขั้นมั่นหมายได้นะคะนะในอนาคตนะสำหรับบางคนนะคะแล้วก็ได้เป็น forgive and learning นะคะ ระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีเรื่องราวผิดพลาดระหว่างกันก็เป็นไปได้นะคะนะก็ขอให้ทำใจร่มๆนะคะ ถือซะว่า เป็นการเรียนรู้นะคะ ต้องแบบมีการให้อภัยแล้วก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ระหว่างคุณกับเขานะคะ หรือเรื่องราวของคนคนนี้นะคะนะบางทีเราก็ต้องปล่อยไปนะคะ ให้อภัยเขาปลดปล่อยเขานะคะ ถือว่าเป็นการเรียนรู้อะไรบางอย่างนะคะ ถ้าเกิดเขาทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจมากมายอะไรนักหนานะคะนะถือว่ามันเป็นการใช้ชีวิตนะคะนะคุณจะได้เติบโตในเรื่องราวของความรักต่อไปนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นกับคนใหม่ที่จะก้าวเข้ามานะคะ เพียงแต่ว่าเราต้องปลดปล่อยพลังงานกับคนที่ผ่านๆมาด้วยนะคะ ที่เราไม่สามารถที่จะสมหวัง หรือความรักมันอาจจะเป็นไปไม่ได้อะไรประมาณนี้นะคะ รวมถึงกับคนนี้ด้วยนะคะนะแต่ถ้าเขามีการกลับมาหรืออะไรต่างๆนานา หรือบางทีเราก็แต่จริงๆแล้วเราแอบชอบใครอ่ะเราก็มักจะให้อภัยเขาอยู่เสมอนั่นแหละนะคะ สายฝอห้ามท้อ <laughs> พิจิกน่าจะคุยกับฝอนะคะนะ ฝอฝาทนทานใช่ไหมคะฝอฝาทนทาน ต่อมานะคะ งานเยอะเครียดเกินนะคะ บางทีช่วงนี้เราอาจจะดราม่า เก้าดาบอาจจะเป็นการดราม่าเรื่องงานเข้ามาผสมลงกันไปด้วยนะคะนะแล้วก็ได้เป็นอธิษฐานจิตเชื่อมั่นกับสิ่งที่คุณต้องการ ขอให้ได้แฟนเป็นชอนเมนเดลไม่เกี่ยว <laughs> โอเค ขอบคุณชาวราศีพิจิกนะคะ ขอให้ทุกคนสมหวังในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ